การพบกันครั้งแรกของบัวหิมะและว่านหางจระเข้ในรูปแบบของบอดี้เจล เต็มเปี่ยมด้วยพลังการบำรุงจากสารสกัดธรรมชาติ มีสรรพคุณอันเลื่องชื่อในเรื่องของการดูแลผิวพรรณ สารสกัดบัวหิมะ ฟื้นบำรุงผิวอักเสบ แสบแดงจากความร้อนและแสงแดด ผิวอ่อนแอ แพ้ระคายเคืองง่าย ผสานพลังจากว่านหางจระเข้ออร์แกนิกเข้มข้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลิตจากว่านหางจระเข้สายพันธุ์พิเศษ ปลูกและเก็บเกี่ยวภายใต้ระบบออร์แกนิก ช่วยปลอบประโลมผิวจากการอักเสบ พร้อมคืนผิวที่เรียบเนียนกระจ่างใสนุ่มนวล อุดมด้วยสารให้ความชุ่มชื้น ถนอมผิวให้เปล่งปลั่ง แข็งแรงสดใส จุดเด่นของ สโนว์ โลตัส อโล บอดี้ เจล ฟื้นบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นและยาวนาน ปลอบประโลมผิวหลังจากถูกทำร้ายด้วยแสงแดดและความร้อน ปกป้องผิวจากมลภาวะและการระคายเคือง บำรุงบริเวณที่หยาบแตกแห้งกร้าน ให้ผิวเนียนนุ่มน่าสัมผัส ส่งเสริมความยืดหยุ่น ทำให้ผิวนุ่มนวลและลดรอยเหี่ยวย่น เจลบำรุงผิวกายสูตรซึมซาบเร็ว เพื่อผิวชุ่มชื้น อิ่มน้ำเต็มพิกัด